เจริญสุขสวัสดี มายังน้องพี่ทุกท่วนหน้า ประนมมือนั่งฟังเทศนาขอกล่าวคำว่าสวัสดี ปลุกกำลังใจให้เป็นพื้นฐาน หน้าที่การงานอย่าพานนายหนี ถึงไม่ก้าวหน้าก็ดีกว่าไม่มี ขอให้ท่านทั้งหลายจำไว้ถึงไม่ก้าวหน้า ก็ดีกว่าไม่มีเป็นห่วงน้องพี่ด้วยความจริงใจ ประหยัดอดออมถนอมทรัพย์สิน มีอยู่ พออยู่พอกินพอมีพอใช้พออยู่พอกินพอมีพอใช้พออยู่พอกินพอมีพอใช้ ยึดมั่นสันโดษพ้นโทษพ้นภัย อย่าไป จงพอใจในสิ่งที่เรามีอย่าไปยินดีในสิ่งที่ตามองเขาเรียกสันโดษ มันฝึกฝืนใจในความพอดี พอดีอะไรมันไม่พอดีก็จัดให้มันพอดี ฝึกซะ คำว่าพอดีมากมีความหมาย พอจับเงินจ่ายคิดให้ถ้วนที ต้องหัดกระทำบรรณบัญชีอย่าให้เป็นหนี้บัญชีตัวแดง รับซ้ายจ่ายขวาตรวจตราพิเคราะห์ จ่ายแต่พอเหมาะ จ่ายแต่พอเหมาะ จะไม่แสลง ถ้าหลงสินค้าราคาแพงๆ เดี๋ยวหน้าจะแห้งหมดแรงโรยลา คำว่าพอดี อยู่ที่พอใจ อะไรอะไรอย่าไปเสาะหา ถ้าเราพอใจถึงไร้ราคาก็มีคุณค่าน่าหยิบน่ามอง มันอยู่ที่พอใจอาตมาพอใจในจีวร มันก็มีความสุข มันมีคุณค่า อย่าเอาความพอใจของคนอื่นมาเป็นเกณฑ์ ก็มีคุณค่าน่าหยิบน่ามอง คำว่าพอดีอยู่ที่พอควร คิดให้ถี่ถ้วนก่อนซื้อข้าวของ อย่ามีตัณหาเพียงแค่ตามองเครื่องเพชรเครื่องทองอย่ามองดูมัน คำว่าพอดีอยู่ที่พอใช้ ประหยัดเงินไว้ในยามคับขัน จากบาทค่อยๆเป็นร้อยเป็นพันคงเหลือคงมั่นประกันชีวิต คำว่าพอดีอยู่ที่พอเพียง ต้องรู้จักเลี่ยงจ่ายจับทรัพย์สิน พอเพียงลงทุนหนุนการทำกิน พอเพียงเลี้ยงถิ่นประเทศเมืองไทย อย่าว่าแต่เราเป็นส่วนบุคคลนะท่านในองค์กรรัฐบาลรัฐวิสาหกิจ ก็จะต้อง ทำให้มันพอดีให้เลี้ยงถิ่นประเทศเมืองไทย ดังนั้นคำว่าพอจึงมีความหมายแต่พอจะพออย่างไรจะมีเครื่องอะไรเป็นตัวผลักดันนั้น ในตอนหน้าจะเป็นข้อคิด อีกแบบหนึ่งเป็นตัวผลักดันคำว่าพอ ก่อสุข